ประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมี ระบบนี้เข้ามานะครับเนี่ยระบบถ่ายรูประบบแต่งตัวนะครับโอ้โห1 ปีแล้วเนี่ยมันไวมากเลยนะแล้วก็กิจกรรมน่าจะเป็นล่าเบคแฮมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเบคแฮมไอคอนมาแล้วจัดสิวะจะรออะไร นี่ครับ1 ปีที่แล้วครับ การ์ด MC เนี่ยยังเป็นของรางวัลแบบบวก5อยู่เลยนะครับมีกล่องแบบ GR บวก8ด้วยนะครับ โอ้โหปีที่แล้วนี่การ์ด MC บวก5นี่กำลังฮิตเลยนะครับมาดูครับปีที่แล้วไอคอนผมเปิดได้อะไร โอ้ปีที่แล้วผมได้เฟอร์ดินานด์เหรอวะจำไม่เห็นได้เลย อังกฤษเหมือนกันแต่ไม่ใช่เบคแฮม <laughs> ก็ผ่านไป1 ปีนะครับโรนัลโด R9 ก็มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้มาลุ้นกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่ฟีฟ่าออนไลน์4ในปีนี้เนี่ยต้นปี 2022 เนี่ยจะเปิดได้ R9 บ้างหรือเปล่านะครับเป็นตัวชูโรงของ patch นี้เลยนะและก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่าให้คัดแจ็คพอตที่ไม่ต้องการออกนะครับผมซึ่งการ์ดที่ผมไม่ต้องการผมก็เล็งไว้แล้วนะน่าจะเป็น COC ซึ่งมันเป็นปีที่เก่าแล้วนะครับแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยมันดูแบบว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมก็จะคัดออกแล้วกันนะแล้วก็การ์ด105ลุ้นไอคอนนะครับผมไม่อยากได้นะผมเอาเป็นเนี่ยดับ100บวก5ดีกว่านะครับแล้วก็ MOG หลายๆตัวก็เก่งนะครับแต่ว่าก็มีอีกเยอะที่มันไม่เก่ง ซึ่งนั่นก็ต้องไปวัดดวงเอานะครับก็จัดหนักจัดเต็มเพื่อ R9 นะครับผมกดสัก100 เหรียญทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับผม3 2 1ไป มาครับดับ100มาแล้วครับดับ100บวก5นะจากแจ็คพอตนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยว่ะโห รวมๆผมมองว่าไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับบล็อก1นะครับ100 เหรียญนะครับต่อไปเอาครั้งละ20 เหรียญแล้วกันครับค่อยๆกดไปนะ เอ้ยมาแล้วครับผม107ครับ ทีละ20ครับโอ้โหผมเสียเหรียญไปประมาณ180 เหรียญได้นะ180 เหรียญได้ไอคอน107แล้วนะครับเหลือแจ็คพอตอีก2อันครับผม ค่อยๆกดไปนะ แจ็คพอต2อันขอกดอีก100แล้วกันนะขอกดอีก100แล้วกันเผื่อโผล่นะครับผมไป โอ้โหมาแล้วครับ100 เหรียญนะครับได้แจ็คพอต2อันครบแล้วนะครบแล้วนะครับเสียไปประมาณ400 เหรียญนะครับถึงจะได้ทั้งเซต A เซต B ครบนะครับผมใครที่อยากจะเปิดนะครับก็ลองดูพิจารณาก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับผมสำหรับผมก็มองว่าโอ้ 4,000 ได้2เซตนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะแต่มันก็คงจะแล้วแต่ดวงกันด้วยนะครับผมดวงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมา200 เหรียญกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห มา2 200 เหรียญแจ็คพอตมา2ทีละ20แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันหมดไวเอ้ยนี่ไงมาแล้ว107นะครับผมมาแล้วครับเหลือฮอต50นะฮอต50จะมาตอนไหน อ่ะโอเคครับฮอต50มาเลยครับผมเหลืออยู่264เหรียญนะตอนนี้ ไอคอนมาไหม โอเคครับผมไอคอนกับ draft 50บวก8ฮอตมาเลยครับครบนะก็ได้มาประมาณ3ชุดนะครับสำหรับงบ 10,000 นะครับผมไม่รู้ว่ามันเยอะหรือน้อยนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ยังแพงอยู่ดีนะครับผมอ่ะรับรางวัลผู้จัดการครับเอาล่ะเดี๋ยวไปเปิดดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะดวงดีขนาดไหนนะครับจะได้เรื่องหรือเปล่านะก็ตามธรรมเนียมของเรานะครับขอดูเงินกันก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยได้เยอะขนาดไหนนะครับสำหรับการเติม แบบเต็มโควต้าของผมนะฮะบอกเลยว่าเอ้ย 34,000 เลยว่ะ 34,000 ล้านแค่เงิน M อย่างเดียวนะครับแต่การ์ดนี่สิมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะการ์ดมันแบบว่ากระโหลกกระราไปหน่อยนะครับผม ใครวะเนี่ยเยอรมัน กองกลางกอเลสกาเหรอ กอเลสกา98เย็ดเข้ไม่แพง กูถามจริงๆเหอะการ์ด92เนี่ย stat 100เดียวนะครับโอ้โหประมาณ 20-30 ล้านเท่านั้นน่ะผมว่าผมข้ามไปเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไล่เปิดทีหลังไปที่นี้ดีกว่า95บวก5นะครับเป็นบวก5ล้วนมันต้องรวยบ้างแหละสำหรับใบนี้นะครับวิ่งมา back to back เบอร์10ฝรั่งเศส ใคร เอ็นกุนคูโอ้โห102นะครับที่เหลือก็ไม่ถึง100นะครับโอ้โหบางตัวไม่ถึง50ล้านด้วยซ้ำเป็น EBS โหโกเฮเนซี่รอบนี้มาเป็น105 300M นะครับผมนักเตะ stat 101 เหลือไม่ถึง 50M แล้วนะครับทุกคน back to back เฮ้ย stat สวยใครอะไอเวอรี่โค้ดเหรอโอ้แบ็คขวาว่ะ โอ้เอเรเย่400เท่านั้นครับเฮ้ยเบอร์ดีเลขดีเลขสวยใครวะเนี่ยแบ็คขวาโอ้โห โอ้106ก็ขายออกปะวะ เดี๋ยวต้องหาเป้าหมายใหม่นะครับก็ตอนนี้อยากขึ้นชาบี้บวก4นะครับแต่ว่ามันก็คงจะแบบแพงเกินนะอุ้ยเอโต้ว่ะเอโต้ 4,000 ใช้ได้อยู่นะฮะ back to back ได้เอโต้นะครับปีนี้ก็รีวิวไปแล้วนะค่อนข้างเก่งนะครับไปหาดูรีวิวกันได้นะครับคัดนักเตะ100ชื่อขอเป็นโรนัลโดได้ไหมอยากรวยว่ะอยากรวยเป็นอังกฤษ ริโอเฟอร์ดินานด์700ราคาโคตรตกนะครับไอ้การพวกนี้ผมไม่เปิดแล้วกันนะ90เนี่ยเอ้ย93นี่บวก5ก็เผื่อมา <laughs> โอ้โหแบ็กซ้ายครับฝรั่งเศสคนนี้ขาประจำเลยของการ์ดนี้นะมาบวก7ครับขอรวยๆหน่อยขอรวยๆ อะไรเนี่ย ใครอะปีขวา โดกูบวกโหบวก6เท่านั้นเองถ้ามาบวก7ที่ผมซัดเลยนะฮะโดกูใกล้แล้วใกล้ถึงไฮไลท์แล้วโหแล้วเป็น LH สตั๊ดเก่าๆนะฮะ อุ้ยเทเซเก้ครับผมโหกำลังคิดชื่ออยู่เลยนะครับคิดไม่ออก <laughs> ดาวิดเทเซเก้ไปทีละใบแล้วกันขอสวยๆ สัก 80,000 เบอร์22เฮ้ยวีดาวเหรอเฮ้ยวีดาวผมยังไม่เคยเล่น โอเคก็ถือว่าได้ใช้งานนะครับไปครับใบที่2ครับ วิ่งมาเป็นเบอร์11แกเรตเบลเหรอเก่งปะวะแกเรตเบลปีนี้ โอ้แต่ผมไม่น่าจะใช้ครับแกเรตเบลนะน่าจะขายครับ 13,000 เท่านั้นโอ้โหราคากำลังลงเลยไปครับลุยต่อครับผมสำหรับใบที่3ขอเป็นโรนัลโดได้ไหม และค้ำๆมาแบบนี้น่าจะไม่ใช่ ปอกบา บวก5วู้ฮู้ 20,000 เอาละต่อไปครับมีแต่การ์ดลุ้นบวก8แล้วนะครับโอ้มีดาฟ50นะครับดาฟ50อยู่ขอเป็นบาสเทนนะอยากได้บาสเทนบวก5ว่ะ วิ่งมาสตาร์ทสีฟ้าเบอร์10หูบราซิล มหาเทพเนม่า <laughs> 10,000 โอ้โหราคาโคตรลงโอ้นี่มานี่ผมแบบไม่ได้ใช้ปีอื่นเลยนะนอกจาก 19U ที่ผมมีนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีอื่นเนี่ยมันจะเก่ง ต่างจากตัวที่ผมมีขนาดไหนนะปีนี้ก่อนแล้วกัน 6-8 เนี่ยลุ้นปีแคปนะครับ EBS แล้วกันเนาะวิ่งมาเป็น MC แขนยาวว่ะสเปน กองหน้าโมราต้า บวก8 โอเค ก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาพอดีนะสำหรับโมราต้าอาจจะเก็บไว้ลองเล่นก่อนนะถ้าเกิดว่ามันเก่งเนี่ยก็อาจจะใช้นะครับผมมาอีกใบหนึ่งครับเปิดไปเลยไม่ต้องคุยให้เสียเวลาครับ ปีอัพ ขาวๆฝรั่งเศส เฮ้ยบวก8ป่ะ ถ้ามาเป็นบวก8นี่โคตรสวยนะลาบิออดเนี่ย เอาละต่อไปนะครับ93แล้วกันอันนี้มี 20U ด้วยนะครับขอเป็น แพงๆตัวไหนก็ได้นะที่ขายออก <laughs> ขายไม่ออกไม่เอานะครับมา จัดมาให้หน่อย เป็นโก โอ้ โอ้สเตเกน <laughs> FP15 นะฮะทำไมต้องเป็นสเตเกนวะ ทำไมต้องเป็นโกมาครับใบนี้ครับ95บวก8ปีเก่านิดหนึ่งนะเป็น BOE VTR L H Hot นะครับก็ถ้าเป็น VTR ก็ขอสลาตันแล้วกันลุยครับ โอ้ ใครอะฟานทองเก้นโอ้โห 7,000 ครับ มีตัวแบบอินดี้เยอะด้วยคือถ้าไม่ใช่แบบแมนยูหรือว่าแมนซีนี่คือแบบว่าเกลือผมบอกเลย <laughs> หลายชื่อเลยก็แบบหลอนๆนะครับช่วงแบบว่า ตัวท้ายๆอะไรกันนะอย่ามาเลยนะกูขอละนะ MOG ใบแรก จัดมา สตั๊ดสวยเบอร์ 4 สเปน CDM ใครวะโอ้โหใครอะ มาริโอซัวเรสกูถามจริง มันอยู่ล่างๆเลยไม่ใช่เหรอมาริโอซัวเรสเนี่ยมันก็มี70ตัวพอดีอะ ไอ้เชี่ยโอ้ใครจะมาซื้อมึงเนี่ย กูถามจริง ผมก็คัดตั้งแต่ตาม stat นะแต่ว่า70ตัวนี่แม่งแบบหยาบจริงว่ะมา ขอแบบดีๆหน่อยว่ะ โอ้โหเบอร์อะไรไม่รู้แปลกๆฝรั่งเศส แบ็คขวา โอ้ <laughs> ตูเล่ <laughs> มันคือเหี้ยอะไรครับ101มีตั้ง70ตัวเซ็งอะ2ตัวละให้มันจบๆไป เหลือเชื่อชิบหาย โอ้ มันคือความจริงใช่ไหม มีใครให้มากกว่านี้ไหมความเจ็บช้ำเนี่ย <laughs> กูจะบ้า ซึมอ่ะผมบอกเลยคลิปเนี้ยซึมมากๆนะคือมีใครที่เปิดได้เหมือนผมไหมแบบเปิดได้แย่แบบเนี้ยคือคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะใครที่มาเปิดกิจกรรมนี้แล้วแบบรู้สึก แม่งหนักว่ะหนักเหมือนกันว่ะผมว่ามันต้องมีอ่ะคนที่เป็นแบบผมอ่ะหรือมันไม่มีวะ หรือกูเป็นคนเดียว3ใบเลยแล้วกันครับ <laughs> ปีฮอต3ใบเลยรวดเดียวจบเจ็บแต่จบเบอร์14โยนครับเหรอ ก็ได้อยู่นะโยนครับอ่ะใช่ไหม 40,000 40,000 เหลือ 40,000 เหรอที่เหลือเดลปีโลอินซากี้นะครับโยนครับถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะครับแต่ว่า ไอ้ที่เหลือนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ <laughs> ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวละ10,000ก็หวังว่าจะมีใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตผมบ้างนะครับ3ใบครับทีละใบแล้วกันนะครับใบแรกครับขอใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตผมทีครับ และคนนั้นโอ้ยแขนยาว จอร์จเบสอุ้ย stat เยอะอยู่นะจอร์จเบส111 13,000โอ้โหก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่หว่า R9 หน่อยเว้ย R9 ได้ไหม <laughs> หวังเยอะไปหรือเปล่าเบอร์20ยัดเข้โอ้โหเดโก้ 3,900 อันนี้เข้าขั้นยับแล้ว <laughs> เดโก้เนี่ยเข้าขั้นยับนะครับขอแพงๆหน่อยใบสุดท้าย วิ่งมาเบอร์4ฮอลแลนด์โอ้โหโค้ชเก่าบาซ่า โรนัลด์คูมันเหลืออยู่ 5,000 นะครับสำหรับคูมันผมก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วตอนนี้นะผมรู้สึกว่ามันเค็มมากนะครับขอใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตกูทีตอนนี้ นะครับไม่เอาคาร์ลอสไม่เอาชาบี้ไม่เอาปีโลได้ไหมขอเป็นโด R9 เหอะ R9 ทีว่ะ เฮ้ย โอ้โหมันไม่ใช่ <laughs> กาลินชา โอ้ ผมนึกว่าใช่นะตอนแรก นี่มันไม่ใช่มันเป็นเบอร์7เฉียดอีกแล้วว่ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับนอกจากคำว่ายับนะครับ <laughs> ยับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะต้องมีตีบวกนะผมอยากจะขึ้น ชาบี้บวก4ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมัน สามารถขึ้นได้หรือยังนะครับเอาละครับถึงเวลาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไม่ลงนะเอาจริงๆนะครับมันรู้สึกแบบเซ็งๆนะครับก็เอาของที่สะสมไว้นะครับอย่างพุทกัตอย่างโยนครับไอคอนนะครับที่ตีบวกไว้ก็เอามาตีเลยนะในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะติดนะเพราะว่าก็ <laughs> เปิดไปเยอะเหลือเกินนะครับ ถ้ามันจะไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันก็จะเซ็งมากๆนะฮะ แต่มันก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้งใช่ไหม มาครับหลอกเจมไปหนึ่งทีดูซิว่าจะยับอยู่หรือเปล่านะครับผมชาบี้เฮอร์นันเดสครับ ไป ชาบี้บวก4ครับผมไอคอน โอ้ โอ้ ไอ้เชี่ย กูเลยเชื่อเลย คลิปนี้มันยับจริงๆว่ะ <laughs> มันแบบสุดอะ มันสุดจัดเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ลองกู้หน่อยแล้วกันนะ มาเปล่า ชาบี้ เฮ้ย <laughs> ชาบี้แม่งกลับมาบวก3แบบงงๆ แต่คือแบบ ไม่ไหว แต่คือผมแม่งไม่ไหวนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ไปนากาตะ ไซโยนาระ บ๊ายบาย ลาก่อน โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ด้วย เย้เจ๋งเจ๋งยับเลย